สวัสดี ฉันคือโลก ครั้งหนึ่งฉันเคยเต็มไปด้วยความเขียวขจี อากาศบริสุทธิ์ น้ำใส สัตว์ป่าเติบโตอย่างอิสระ แต่วันหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไป ฉันเริ่มหายใจลำบาก น้ำเริ่มปนเปื้อน สิ่งมีชีวิตมากมาย ต้องลาจากไปโดยไร้เสียง โลกเดือดจนเกิดเรื่องประหลาดใจมากมาย แถบซาฮาราเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง สี่สิบแปด ชั่วโมง มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ รายในหลายประเทศของแถบนั้น ประเทศปากีสถานพบผลกระทบจากภาวะโลกร้อนมากที่สุดในโลก โดยอุณหภูมิร้อนรุนแรงขึ้นทุกปี คาดอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ย สี่ถึงหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ประชาชนเสี่ยงโรคลมชักและภาวะขาดน้ำรุนแรง ทำให้ประชาชนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด อุณหภูมิในทวีปเอเชียเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าของอัตราเฉลี่ยทั่วโลก ปี สองพันยี่สิบสี่ ช่วงพิธีฮัจญ์ ประเทศซาอุดีอาระเบียมีคลื่นความร้อนรุนแรง พบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งพันสามร้อย คน และอีกหลายประเทศ เช่นลาว ไทย เวียดนามและอินเดียเจอกับอุณหภูมิสูงผิดปกติ โดยเฉพาะประเทศไทย ทำลายสถิติอุณหภูมิสูงหลายวันติดต่อกัน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบแปด ราย ส่วนประเทศอินเดียมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบสอง รายจากคลื่นความร้อนอุณหภูมิสูงทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส สุดท้ายนี้ ฉันขอขอบคุณที่คุณยังไม่ลืมฉัน เพราะการรักโลกวันนี้คือการพิทักษ์อนาคตของลูกหลานคุณในวันพรุ่งนี้ รักโลก รักชีวิต ลิขิตอนาคต